ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นคิดในเรื่องของการเงิน คิดในเรื่องของภาระที่คุณนั้นสะสมมา แต่คุณนั้นก็จะทำหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาบ้างที่คุณจะต้องฝ่าฟันมีความขยันอดทนค่อนข้างมาก แต่ก็ขอให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือลงแรงไปนั้น จะสร้างความมั่นคง สร้างความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของการงานให้คุณได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเกลี้ยกล่อมอยู่บ้าง หรืออาจจะต้องใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงาน เพราะคุณต้องการที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังถือได้ว่าช่วงนี้บริวารของคุณนั้นก็จะกลับมาเริ่มสนับสนุนคุณ คุณจะเริ่มมีบริวารที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน จะทำให้งานของคุณนั้นเป็นปึกแผ่นขึ้นได้มาก แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือมีปัญหาอุปสรรคมาก คุณก็จะสามารถฝ่าฟันด้วยความเข้มแข็งอยู่ในตัวคุณเอง และความตั้งอกตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้การงานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้การเงินของคุณไม่ค่อยจะสู้ดีนัก อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ มีปัญหาต่างๆที่จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปเยอะ ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้เป็นอย่างดี การเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเสียหายไปกับในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการที่จะต้องเสียหายในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรถ เรื่องการซ่อมแซมบ้านต่างๆนานาแม้กระทั่งเรื่องจุกจิกจิปาถะที่คนอื่นอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณจะต้องมานั่งรับผิดชอบ สิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความเครียดมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้คุณมีสติ มีการวางแผนทางการเงินให้ดี หากคุณรู้ก่อน คุณก็อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินให้มากขึ้น การเงินของคุณนั้นก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปได้อย่างไม่ยากเย็น สำหรับในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีตุลสำหรับในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผู้ที่ยังโสดนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณ มีคนคอยเอาอกเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษ แต่ก็ขอให้คุณสำรวจให้ดีว่าคนที่เข้ามาหาคุณนั้นเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาปิดบังอะไรคุณแล้วหรือเปล่า ซึ่งมีโอกาสที่คนที่จะเข้ามาหาคุณนั้น อาจจะยังไม่ค่อยจริงจังกับคุณมากนัก หรือว่าอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วก็อาจเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณดูดีๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจผีผามในการคบหา หรือตัดสินใจรวบรัดตัดความ ความรักความสัมพันธ์ในระยะเวลาอันสั้น สำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คุณค่อนข้างที่จะให้ความรักความสดชื่น ระหว่างคุณกับคู่ครองของคุณหรือคู่รักของคุณมากเป็นพิเศษ คู่รักของคุณในช่วงนี้อาจจะมีการให้ลาภให้ผลหรือให้โอกาสดีๆหรือชี้ช่องจังหวะดีๆให้กับตัวคุณทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จหรือมีช่องทางดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินที่มาจากคู่ครองของคุณก็ขอให้คุณสังเกตดูให้ดีๆว่าช่วงนี้มีจังหวะดีๆหรือมีคำแนะนำดีๆจากคู่รักคู่ครองของคุณหรือไม่เพราะอาจจะนำพาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินให้คุณอย่างคาดไม่ถึงฉะนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้คุณอาจจะคิดในเรื่องของภาระหน้าที่หรือค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยในการรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างมีความกังวลในเรื่องของการเงินอยากจะบอกว่าขอให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจมีความมุ่งมานะฝ่าฟันการงานของคุณนั้นก็จะสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นได้แม้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ในเรื่องของการเงินนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของภาระหนี้สินที่อาจจะก่อให้คุณนั้นมีปัญหาวุ่นวายใจในช่วงนี้ได้บ้างเป็นพิเศษก็ขอให้คุณนั้นวางแผนทางการเงินให้ดีแต่สำหรับในเรื่องของความรักถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะดีแต่ก็อย่าผลีผลามหรือตัดสินใจอะไรรวดเร็วจนเกินไปก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นสมหวังในเรื่องของความรักได้อย่างดีเลยทีเดียว